สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัท คุ้มโหมดหรือครูโอมนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นข้างหลังนี้ไม่ใช่อาคารขนาดใหญ่ที่มีน้ำล้อมรอบครับ แต่เป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ นักเรียนสงสัยไหมครับว่า เรือสำราญขนาดใหญ่นี้น่าจะมีน้ำหนักมหาศาลเลย ทำไมถึงลอยน้ำได้ครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า มีแรงมาช่วยครับเรียกว่าแรงพยุงของของเหลวครับ แต่เอ๊ะแล้วทำไม เหรียญเล็กๆแบบนี้ เวลาครูหย่อนลงไปในน้ำกลับจมครับ เราจะไปเรียนรู้กันครับในเรื่องแรงพยุงของของเหลว แล้วก็เรื่องการจมและการลอยของวัตถุในของเหลวครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราลองมาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ถ้าให้ลูกศรแทนเวกเตอร์ของแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ แผนภาพในข้อใดแสดงแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลวได้อย่างถูกต้องครับ มีทั้งหมด8ตัวเลือก นักเรียนสามารถตอบได้มากกว่า1ตัวเลือกนะครับ คำตอบก็คือ ตัวเลือก 2 6 และ 8 ครับ เนื่องจากแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ จะกระทำในทิศทางตั้งฉากกับผิววัตถุครับ ซึ่งจะกระทำกับวัตถุทุกทิศทุกทางเลย แล้วก็จะมีขนาดมากขึ้น เมื่อระดับความลึกมากขึ้นครับ ซึ่งเราสังเกตได้จากขนาดของลูกศรครับ ลูกศรที่อยู่ในระดับลึกกว่า ก็จะมีความยาวมากกว่าครับ ซึ่งตัวเลือกที่เป็นไปตามนี้ก็คือ ตัวเลือก 2 6 และ 8 ครับ จากภาพให้นักเรียนเขียนแผนภาพแทนแรงที่กระทำต่อดินน้ำมันที่แขวนนิ่งกับเครื่องชั่งสปริง แล้วก็ระบุว่าเป็นแรงอะไรด้วยครับ เราให้ลูกศรแทนเวกเตอร์ของแรงที่กระทำกับดินน้ำมัน แรงอย่างแรกก็คือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อดินน้ำมันครับ หรือที่เรียกว่าน้ำหนัก ซึ่งจะมีทิศชี้ลงเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ส่วนอีกแรงก็คือแรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงดินน้ำมันครับ มีทิศชี้ขึ้น ซึ่งโจทย์บอกว่าดินน้ำมันแขวนอยู่นิ่ง ดังนั้นแรงรับจะเป็นศูนย์ครับ ขนาดของน้ำหนักกับแรงดึงจะต้องเท่ากัน ดังนั้นลูกศรก็จะมีความยาวเท่ากันครับ แต่ทิศทางตรงกันข้าม เรารู้มาแล้วว่าเมื่อวัตถุอยู่ในของเหลว จะมีแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุในทุกๆด้านครับ แล้วแรงพยุงของของเหลวคืออะไร เกี่ยวข้องกับแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุหรือไม่อย่างไร เราจะไปหาคำตอบจากกิจกรรมนี้ครับ
รู้จักแรงพยุง ขั้นตอนแรก ชั่งดินน้ำมันในอากาศ จากนั้นอ่านค่าน้ำหนักที่ได้ ชั่งดินน้ำมันในน้ำ อ่านค่าน้ำหนักที่ได้ เปรียบเทียบผลการชั่งน้ำหนักพบว่า น้ำหนักที่ชั่งในน้ำมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักที่ชั่งในอากาศ น้ำหนักที่หายไปเท่ากับ 1.80 นิวตัน ค่าที่เครื่องชั่งสปริงอ่านได้ มีค่าเท่ากับแรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุ ชั่งในอากาศ วัตถุอยู่นิ่ง แรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุมีค่าเท่ากับน้ำหนักของวัตถุ ชั่งในน้ำ วัตถุอยู่นิ่งเช่นกัน แต่พบว่าแรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของวัตถุ ถ้าวัตถุอยู่นิ่ง แรงทิศขึ้นต้องเท่ากับแรงทิศลง ดังนั้นแรงทิศขึ้นที่หายไปมาจากของเหลวที่วัตถุจมอยู่กระทำต่อวัตถุ แรงนั้นเรียกว่าแรงพยุง
เราทราบแล้วว่าขนาดของแรงและความดันของของเหลวจะเพิ่มขึ้นตามระดับความลึกของของเหลว ที่ระดับความลึกเดียวกัน ความดันของของเหลวก็จะมีขนาดเท่ากันครับ เมื่อเราพิจารณาแรงเนื่องจากของเหลวที่กระทำต่อวัตถุทรงลูกบาศก์ที่จมในของเหลว เราจะมาช่วยกันหาแรงลัพธ์ของแรงเหล่านี้กันนะครับ ถ้าเราดูแรงในแนวด้านข้าง ก็จะเห็นว่ามีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามครับ ดังนั้นแรงจะหักล้างกันหมดครับ เหลือเพียงเฉพาะแรงในแนวดิ่ง โดยแรงที่กระทำต่อผิวด้านล่าง จะมีทิศขึ้นครับ ซึ่งจะมากกว่าแรงที่กระทำต่อผิวด้านบน ซึ่งจะมีทิศลง เนื่องจากผิวด้านล่างของวัตถุจะอยู่ลึกกว่าครับ ดังนั้น แรงลัพธ์ของแรงเนื่องจากของเหลวที่กระทำต่อวัตถุ จึงมีทิศขึ้นครับ ซึ่งแรงลัพธ์นั้นเรียกว่า แรงพยุงของของเหลวครับ ขนาดของแรงพยุงของของเหลวหาได้จากผลต่างของค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ในกรณีที่ชั่งวัตถุในอากาศ กับชั่งวัตถุในของเหลวครับ ยกตัวอย่างเช่นในกิจกรรม ตอนเราชั่งวัตถุในอากาศได้น้ำหนักเป็น 5 นิวตันครับ แต่พอเราชั่งในน้ำ เราได้เป็น 3.2 นิวตัน ดังนั้นขนาดของแรงพยุงของน้ำก็จะเท่ากับ ผลต่างของที่ชั่งในอากาศกับน้ำ ก็จะได้เท่ากับ 1.8 นิวตันครับ แล้วขนาดของแรงพยุงของของเหลวจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง ครูจะให้นักเรียนลองตั้งสมมติฐานครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองเพื่อตรวจสอบสมมติฐานกันครับ เราดูกันครับว่าสมมติฐานของนักเรียนจะเหมือนหรือต่างจากของครูยังไง มาดูสมมติฐานแรกของครูนะครับ ก็คือ ขนาดของแรงพยุงจะขึ้นอยู่กับปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุครับ ยิ่งปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุมาก ขนาดของแรงพยุงก็จะมากครับ เรามาดูกันว่าครูจะตรวจสอบสมมติฐานยังไงครับ ง่ายๆเลยก็คือ ครูจะจุ่มก้อนดินน้ำมันนี่ครับ ลงไปในน้ำโดยให้มีปริมาตรส่วนที่จมแตกต่างกันครับ โดยครูจะจุ่มลงไปทีละ1ใน4ครับ แบบนี้1ใน4 2ใน4 3ใน4จมมิดทั้งก้อนพอดี แล้วก็ให้จมลงไปลึกๆเลยครับ ในการจุ่มแต่ละครั้งครูก็จะหาค่าของแรงพยุงครับว่า มีขนาดเป็นเท่าใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปทำกิจกรรมเลยครับ
ชั่งดินน้ำมันในน้ำให้จมลงไป1 ใน 4ของก้อนดินน้ำมัน จุ่มลงไป1 ใน 2หรือครึ่งหนึ่ง จุ่มลงไป3 ใน 4ของก้อนดินน้ำมัน จุ่มลงไปทั้งก้อน และจุ่มให้ลึกลงไปอีก
จากผลการทดลองครูจะแสดงให้ดูดังตารางนะครับ ซึ่งก็จะพบว่า ขนาดของแรงพยุงจะเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ เมื่อวัตถุจมมิดทั้งก้อนครับ ขนาดของแรงพยุงจะเท่าเดิม ไม่ว่าวัตถุจะจมลึกลงไปเท่าใด เอ๊ะแล้วทำไมจึงเป็นแบบนี้ครับ เราจะไปหาคำตอบกันครับ เนื่องจากแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุจะมีค่ามากขึ้นตามความลึกของผิวของเหลว เมื่อพิจารณาแรงที่ของเหลวกระทำต่อด้านข้างของวัตถุ จะได้ว่าที่ระดับความลึกเดียวกัน แรงที่กระทำจะมีขนาดเท่ากันครับ ทำให้แรงที่ของเหลวกระทำต่อด้านข้างของวัตถุหักล้างกันจนหมดครับ ในกรณีที่วัตถุจมในของเหลวบางส่วน แรงลัพธ์ของแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ จะเหลือแต่เพียงแรงทางด้านล่างเท่านั้นครับ ซึ่งก็คือแรงพยุงนั่นเอง ซึ่งถ้าวัตถุจมลึกมากขึ้น โดยที่ยังไม่จมมิดนะครับ แรงพยุงของของเหลวก็จะมากขึ้นด้วย เพราะว่าความลึกมากขึ้นครับ แต่เมื่อวัตถุจมมิดในของเหลว ไม่ว่าจะจมลึกลงไปกว่าเดิมที่ตำแหน่งใดก็ตาม ความแตกต่างของแรงที่ของเหลวกระทำต่อด้านบนและด้านล่างของวัตถุ ก็จะยังคงเท่าเดิมครับ ทำให้แรงลัพธ์ซึ่งเท่ากับแรงพยุง ก็จะมีขนาดเท่าเดิม ดังนั้น แรงพยุงจึงขึ้นอยู่กับปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุนั่นเองครับ เรามาดูสมมติฐานที่ 2 กันครับ ก็คือ ขนาดของแรงพยุงจะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวครับ ยิ่งความหนาแน่นของของเหลวมาก ขนาดของแรงพยุงก็จะมากครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบสมมติฐานของครูนะครับ ก็คือครูจะจุ่มตัวดินน้ำมันนี่นะครับ ไปในของเหลวที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันครับ ก็คือครูจะใช้น้ำกับน้ำเกลือครับ ซึ่งในแต่ละครั้งครูก็จะจุ่มลงไปพอดีแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบกันครับว่า ขนาดของแรงพยุงจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกิจกรรมเลยครับ
ชั่งวัตถุในน้ำเกลือ ชั่งในน้ำเกลืออ่านค่าได้น้อยกว่า แสดงว่าแรงพยุงในน้ำเกลือมากกว่า เนื่องจากความหนาแน่นของน้ำเกลือมากกว่า ดังนั้นแรงพยุงจึงขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวอีกด้วย
ถ้าวัตถุหนึ่งจมในของเหลวที่มีความหนาแน่นต่างกัน ที่ระดับความลึกเดียวกันจะพบว่า ของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่า ก็จะมีความดันมากกว่า ทำให้มีแรงกระทำต่อวัตถุนั้นมากกว่า นั่นคือมีแรงพยุงมากกว่านั่นเองครับ แรงพยุงของของเหลวจึงขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวครับ ดังนั้นจากกิจกรรมก็จะพบว่า แรงพยุงของของเหลวจะขึ้นอยู่กับปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุ และความหนาแน่นของของเหลวครับ เราลองมาตอบคำถามกันบ้างครับ ถ้าวัตถุหนึ่งจมมิดในน้ำเกลือและน้ำเชื่อมที่มีความหนาแน่นเท่ากัน แรงพยุงของของเหลวทั้งสองจะเท่ากันหรือไม่อย่างไรครับ คำตอบก็คือเท่ากันครับ เพราะแรงพยุงขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวครับ ถ้าของเหลวมีความหนาแน่นเท่ากัน แรงพยุงก็จะเท่ากันครับ เรามาดูข้อสอบ O-NET ปี 2561 กันบ้างครับ โจทย์มีอยู่ว่า ณ เวลาขณะหนึ่ง วัตถุซึ่งมีลักษณะเป็นลูกบาศก์จมอยู่ในของเหลวชนิดหนึ่งทั้งก้อน ดังภาพครับ โดยแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุในทิศทางตั้งฉากกับพื้นผิวของวัตถุ มีขนาดดังนี้ พื้นผิวด้านบน 5 นิวตัน พื้นผิวด้านล่าง 7.5 นิวตัน พื้นผิวด้านข้างทั้ง 4 ด้าน ด้านละ 6.25 นิวตัน คำถามก็คือ แรงพยุงของของเหลวที่กระทำต่อวัตถุ มีขนาดเท่าใดครับ มีตัวเลือกให้4ตัวเลือกนะครับคำตอบก็คือตัวเลือก1ครับ 2.5 นิวตัน เรามาดูที่ทำกันเลยครับ โจทย์ถามหาขนาดของแรงพยุง ซึ่งแรงพยุงก็คือแรงลัพธ์ที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุครับ ดังนั้นแรงลัพธ์ในแนวระดับที่กระทำต่อผิวด้านข้างทั้ง4ด้าน จึงหักล้างกันเป็นศูนย์ครับ เหลือแต่แรงลัพธ์ในแนวดิ่ง ซึ่งก็จะเท่ากับแรงที่ผิวด้านล่าง 7.5 นิวตัน ลบแรงที่ผิวด้านบน 5 นิวตัน ได้เท่ากับ 2.5 นิวตันครับ มีทิศชี้ขึ้น ซึ่งแรงนี้ก็คือแรงพยุงนั่นเอง ดังนั้น แรงพยุงของของเหลวจึงมีขนาดเท่ากับ 2.5 นิวตันครับ เรารู้จักแรงพยุงของของเหลว และปัจจัยที่มีผลต่อขนาดของแรงพยุงแล้วนะครับ แล้วแรงพยุงจะทำให้วัตถุลอยหรือจมได้อย่างไร เราทราบมาแล้วว่าเมื่อวัตถุอยู่นิ่ง แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุจะเป็นศูนย์ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาวัตถุที่ลอยนิ่งอยู่ในของเหลว แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุก็เป็นศูนย์เช่นกันครับ โดยแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวดิ่งที่มีทิศขึ้น จะมีขนาดเท่ากับแรงในแนวดิ่งที่มีทิศลง ดังนั้นแรงพยุงจะมีขนาดเท่ากับน้ำหนักของวัตถุ เมื่อวัตถุลอยนิ่งครับ ส่วนวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จมลงในของเหลว แสดงว่าแรงลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์ครับ และแรงลัพธ์ก็มีทิศลงด้วยครับ ดังนั้นน้ำหนักของวัตถุจึงมีขนาดมากกว่าแรงพยุงนั่นเองครับ แล้วเรือที่มีน้ำหนักมากล่ะครับ เราจะใช้หลักการของแรงพยุงมาอธิบายการลอยของเรือได้ยังไงครับ เราจะไปดูจากกิจกรรมนี้กันครับ
หย่อนก้อนดินน้ำมันลงในภาชนะใส่น้ำ ดินน้ำมันจม ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปขัน หย่อนดินน้ำมันรูปขันลงในน้ำ ดินน้ำมันจม ปั้นดินน้ำมันรูปขันให้มีลักษณะแบนมากขึ้น หย่อนดินน้ำมันรูปขันลงในน้ำอีกครั้ง ดินน้ำมันลอย
จะเห็นได้ว่าวัตถุเดียวกันแต่รูปร่างเปลี่ยนไปกลับลอยน้ำได้ เนื่องจากรูปร่างที่เปลี่ยนไปนั้นทำให้ปริมาตรส่วนที่จมมากขึ้นครับ ขนาดของแรงพยุงจึงมากขึ้น และเมื่อขนาดของแรงพยุงมากพอและเท่ากับน้ำหนักของวัตถุ ก็จะทำให้วัตถุนั้นลอยน้ำได้ครับ หลักการนี้จะทำให้เห็นว่าเรือที่สร้างจากเหล็กที่มีน้ำหนักมากนั้น สามารถลอยน้ำได้อย่างไรครับ เราลองมาตอบคำถามกันอีกสักข้อนะครับ ถ้าเรือสำราญลำหนึ่ง หนัก 1 ล้านนิวตัน ลอยอยู่ในทะเลโดยตัวเรือมีส่วนที่จมลงไปในน้ำทะเลเป็น1 ใน 4 ส่วนของความสูงเรือครับ แรงพยุงของน้ำทะเลจะมีขนาดเป็นเท่าใดครับ คำตอบก็คือ แรงพยุงจะมีขนาด 1 ล้านนิวตันเท่ากับน้ำหนักของเรือครับ เพราะว่าถ้าเรือสำราญลอยน้ำอยู่ได้ แสดงว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ครับ แรงพยุงจะต้องมีขนาดเท่ากับน้ำหนักของเรือครับ วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เรารู้ว่าแรงพยุงของของเหลว เป็นแรงลัพธ์ของแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุส่วนที่จมในของเหลว และแรงพยุงมีทิศขึ้นครับ ขนาดของแรงพยุงจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุ และความหนาแน่นของของเหลวครับ การจมหรือการลอยของวัตถุขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุและแรงพยุงครับ ถ้าน้ำหนักของวัตถุและแรงพยุงของของเหลวมีค่าเท่ากัน วัตถุจะลอยนิ่งอยู่ในของเหลว แต่ถ้าน้ำหนักของวัตถุมีค่ามากกว่าแรงพยุงของของเหลว วัตถุจะเคลื่อนที่จมลงไปในของเหลวครับ ซึ่งความรู้ที่ได้จากแรงพยุง สามารถเอาไปใช้ในการออกแบบเรือได้ครับ หรือเอาไปใช้ในการแพทย์ที่เรียกว่าธาราบำบัดครับ ต่อไปนี้เวลานักเรียนเห็นเรือหรือเห็นวัตถุที่ลอยน้ำไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ นักเรียนคงเข้าใจแล้วว่าแรงพยุงของของเหลวนะครับ เป็นแรงที่ทำให้วัตถุเหล่านั้นลอยน้ำได้ครับ แล้วในตอนต่อไปจะเป็นแรงอะไรโปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ